เบนซ์ เรซซิ่งแจงข้อสงสัยทำไมผมยาว อยู่ในเรือนจำสิ่งเร้าน้อย ช่วยแม้กระทั่งมดตกน้ำ ยังคงถูกจับตามองไม่น้อยสำหรับเบนซ์ อัครกิตติ์ วรโรจน์เจริญเดช หรือเบนซ์ เรซซิ่ง อดีตสามีของแพท ณปภา ที่เพิ่งได้รับอิสรภาพ หลังต่อสู้อย่างทรมานยาวนานกว่า 6 ปี และต้องโทษในเรือนจำไปมากกว่า 4 ปี กระทั่งถูกปล่อยตัวเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา หลังจากที่เบนซ์ได้ออกมาก็มีหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมในวันที่ได้รับการปล่อยตัวเบนซ์ถึงผมยาว จนแทบจะเป็นทรงผมรองทรงแล้วโดยเบนซ์ก็ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ชี้แจงถึงเรื่องทรงผมเอาไว้ว่า จริงๆแล้วทางกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์ล่าสุดเนี่ย เขาเพิ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ นักโทษเด็ดขาดจะต้องไว้ผมเกรียน ไถขาวเลย ส่วนผู้ต้องขังที่อยู่ระหว่างพิจารณาคดี หรือคดียังไม่ถึงที่สิ้นสุด เขาอนุโลมให้ไว้ผมยาวได้ 5 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นทรงผมนี้ก็คือตามกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์เบนซ์ยืนยันว่าไม่ได้มีอภิสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น อยู่เหมือนคนอื่นปกติทั่วไป คนที่อยู่ข้างนอกอาจจะไม่ได้รู้อะไรว่ากฎระเบียบเป็นยังไง สุดท้ายก็ต้องทำตามกฎเขา ก็คือไว้ได้สั้นเท่าไหร่ก็เท่านั้น เบนซ์ยังเล่าอีกว่าช่วงที่อยู่ในนั้นก็ได้มีเวลาทบทวนอะไรหลายๆอย่าง กินเป็นเวลานอนเป็นเวลา ได้นั่งสมาธิ สวดมนต์ ถือศีล5จริงๆ ศีล8ด้วยซ้ำ เพราะว่าอยู่ข้างในสิ่งเร้ามันน้อยเราสามารถทำได้หลายๆอย่าง เราทำได้ไม่ยาก เราช่วยหมด สัตว์อะไรหรือว่าแม้กระทั่งมดตกน้ำ เราก็อยากจะช่วย ทำแล้วมันสบายใจ ส่วนน้ำหนักลดลงเพราะว่าปรับตัว เหมือนกินไม่ค่อยลง นอนน้อย กินน้อย แต่เดี๋ยวค่อยๆปรับไป